รู้ปุ่มก่อนเลือกง่ายกว่า กับส่วนเสริม Say Control Type Before Label หนึ่งในชุดสื่อการเรียนรู้ ส่วนเสริมเพิ่มความสามารถโปรแกรมอ่านจอภาพ NVDA สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม Poxa IT กันอีกครั้งนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็มีอีกส่วนเสริมหนึ่งนะครับใน NVDA มาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือส่วนเสริม Say Control Type Before Label นะครับ ก็ส่วนเสริมนี้นะครับจะมาช่วยนะครับทำให้เราเข้าใจปุ่มนะครับได้ดีขึ้นนะครับ นั่นก็คือในส่วนของปุ่ม Checkbox และ Radio Button นะครับผมเวลาเราเลื่อนผ่านปุ่มเหล่านี้นะครับ บางทีเราก็อาจจะฟังไม่ทันนะครับผมเพราะเขาพูดรายละเอียดปุ่มก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะบอก Checkbox not check อะไรนะ Checkbox check นะฮะ Radio Button check หรืออะไรอย่างนี้นะครับบางทีเราอาจจะฟังไม่ทันนะครับ ส่วนเสริมนี้ก็จะพูดนะครับในส่วนของปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับเขาก็จะพูดก่อนเลยนะฮะ radio button นะครับ no radio button yes นะครับแบบนี้นะครับผมเขาก็จะทำให้เรานะครับรู้ในส่วนของปุ่มก่อนนะครับผมcheck box check นะครับผมoff นะครับ check box not check on นะแบบนี้นะครับผมก็ทำให้เราเข้าใจปุ่มนะครับสองปุ่มนี้ได้ดีขึ้น แล้วก็เราสามารถที่จะควบคุมโปรแกรมได้เร็วขึ้นนะครับผมสำหรับส่วนเสริมนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนว่าไปเจอโดยบังเอิญอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าก็ไม่ได้ตั้งใจนะบางทีส่วนเสริม NVDA ค่อนข้างที่จะเยอะเหลือเกินนะครับ เวลาเขาออกมาใน store บางทีผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปใน store เท่าไหร่นะนานๆเข้าไปทีก็เรานึกถึงความสามารถอะไรเพิ่มเติมก็จะเข้าไปสักทีหนึ่งนะฮะแต่ถ้าผมใช้งานปกติส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเท่าไหร่นะครับผมก็ผมไปเจอนะครับการอ่านแบบนี้นะครับ เอ๊ะทำไมเขาอ่านปุ่มก่อนอ่านปุ่มก่อนแล้วก็ค่อยอ่านรายละเอียดนะครับ อย่างเช่น check box not check no check box not check check box not check yes อะไรแบบนี้นะครับผมเขาก็จะอ่านแบบผมมองแล้วเฮ้ยทำไมมันอ่านไม่เหมือน NVDA ทั่วไปนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็หาอยู่ตั้งนานนะครับผมก็ลองปิดส่วนเสริมลองอะไรต่างๆนะครับจนมาเจอส่วนเสริมตัวนี้นะครับพอปิดส่วนเสริมนี้แล้วโอเคการอ่านของ NVDA กลับมาอ่านปกติพอเปิดส่วนเสริมนะครับตัวนี้ Say Control Type Before Label นะครับก็จะอ่านนะครับแบบที่ผมเจอเลยนะครับผมก็ได้นะครับถือโอกาสนำมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะอีกต่อหนึ่งก็แล้วกันนะครับเผื่อท่านผู้ชมไปเจอกับเครื่องของใครนะจะได้รู้ว่านี่นะครับการอ่านแบบนี้เป็นการอ่านจากส่วนเสริมนะไม่ใช่เป็นการอ่านจาก NVDA แบบปกตินะครับผมอยากที่จะอ่านแบบปกติก็ต้องทำอย่างไรนะฮะในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำกันนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปชมนะครับการใช้งานส่วนเสริมนี้กันเลยครับโอเคนะครับผมก็จะมาเริ่มกันที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องไปดาวน์โหลดส่วนเสริม Say Control Type Before Label กันที่ NVDA Store ก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปที่ NVDA Menu
NVDA menu.
Insert N เลยนะครับลูกศรล่างไปที่ Tool
Preferences submenu. Tools submenu.
โอเคลูกศรขวา
View log.
ลูกศรล่างไปที่ NVDA Store เลยนะครับ
Speech Braille Viewer Add-on Store A.
นี่นะครับผม Add-on Store นะครับผมหรือว่า NVDA Store นะครับผมตัวเดียวกันนะเมื่อเจอแล้วก็กด Enter เข้าไปครับ
Add-on Store. Installed add-on.
โอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่แถบ Install Add-on นะครับผมจะกด Ctrl Tab 2 ครั้งนะครับให้เขาไปที่ Available Add-on นะครับ
Tab Control. Updatable add-ons. Available add-ons tab select.
โอเคมาที่ Available Add-on แล้วนะครับผมจะไปที่รายการ Add-on ที่เขามีให้ดาวน์โหลดเลยนะครับ
Channel. Checkbox not checked including search. Edit available add-ons.
เราจะมาที่ Available Add-on List ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกดตัว S ไปเลยนะครับ
S. Say control type before label. Status. Enabled.
นี่เจอแล้วนะครับ
Say control type before label.
Say Control Type Before Label นะครับเจอ Add-on ตัวนี้ก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดมาติดตั้งได้ปกติเลยนะครับในเครื่องของผมได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการกดก็สามารถที่จะกดปุ่มแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็เลือก install ได้เลยนะแล้วก็รอสักนิดนึงนะครับผมให้เขาดาวน์โหลดมาก่อนแล้วค่อยกดแท็บไปที่ Close นะครับแล้วก็ทำการ Restart NVDA อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Desktop list. Normal.
โอเคนะครับ ผมก็จะกลับมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับผม หลังจากที่เราได้ทำการดาวน์โหลดส่วนเสริมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองสังเกตกันดูนะครับว่าการอ่านของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับผมโอเค เดี๋ยว
NVDA menu.
ผมจะลองไปที่ขอเป็น NVDA Remote ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเขามี
Preferences sub tool sub.
ทั้ง Checkbox แล้วก็ Radio Button นะครับผม ในส่วนเสริมตรงนี้จะอ่าน 2 ปุ่มนี้นะครับ จะช่วยอ่าน 2 ปุ่มนี้นะครับเพื่อให้เราได้เข้าใจอย่างชัดเจนนะครับผม
View log. E. Connect. Send CTRL option.
รูท Option ตรงนี้นะครับ
Options.
ลองฟังดูนะครับ
Checkbox checked auto connect to control server on startup. Checkbox focus checked.
นี่นะครับผมเขาจะบอก checkbox check ก่อนนะครับผมแล้วเราก็ตามด้วยในส่วนของคำนะครับ หรือประโยคที่อยู่ในปุ่มนี้นะครับ
Checkbox checked auto connect to control server on startup.
นี่นะครับผมเช็คว่าเราเช็ค control server on start up อะไรอย่างนี้นะครับผมนี่เขาก็จะบอกก่อนนะ ปกติเขาจะไม่บอกนะครับ เขาจะพูดชื่อปุ่มก่อน แล้วถึงจะบอกประเภทปุ่มทีหลังนะครับผมเหมือนที่ท่านได้ฟังไปนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ checkbox ผ่านไปแล้วนะเขาเช็คหรือ not check เขาก็บอกแล้วนะครับ ต่อมา radio button ลองฟังดูนะครับ
Radio button check use remote control server. Radio button checked.
นี่นะครับผมเขาจะบอกเลยนะครับ radio button check ตามด้วยคำในปุ่มนะครับว่าเขาคือปุ่มอะไร แล้วก็ต่อท้ายด้วย radio button check นะครับทวนแบบนี้เลยนะก็คือบอกหัวบอกท้ายนะครับ ให้เราได้รู้อย่างชัดเจนเลยว่า ปุ่มที่เรานะครับกำลังอยู่radio button check หรือ check box check หรือ not check นะครับ เราจะได้รู้ก่อนนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะ
Desktop list.
โอเค ผมก็จะกลับมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก็ถ้าอยากให้อ่านนะครับแบบนี้ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับผมติดตั้งส่วนเสริมแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ การอ่านของเขาก็จะเหมือนที่ผมได้แนะนำไปนะครับ แต่หากว่าเราต้องการที่จะปรับแต่งนะครับ ให้เขาอ่านเพียงครั้งเดียวก็คืออ่านแค่ข้างหน้า อ่านข้างหน้าพอไม่ต้องอ่านข้างหลัง ไม่อยากฟัง2ครั้งนะครับ มันจะงง เราสามารถที่จะไปปรับแต่งได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะไปที่ NVDA menu
NVDA menu.
โอเค insert N เลยนะ
Preferences.
Preferences นะฮะลูกศรล่าง ลูกศรขวาเข้าไป
Settings.
Setting นะฮะ Enter เข้าไป
NVDA.
แล้วก็ไปล่างสุดเลยนะครับ
Editing profile study. Say control type.
นี่นะครับ Say Control Type
Say control type before label.
Before label นะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับ มาที่รายการส่วนเสริมการตั้งค่าส่วนเสริมนี้นะครับผมเราก็จะกดแท็บไปเลย
Say control type before label property page. Checkbox checked. Say control role and state label by changing their name. Better for Braille. Alt plus S. Checkbox checked Alt plus S.
นี่นะครับผมเราแท็บมาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเช็คถูกออกนะครับ ในปุ่มนี้เลยนะ
Checkbox checked. Say control role and state label by changing their name. Better for Braille. Alt plus S.
นี่นะครับผม โอเคอ่ะเอาไปว่าปุ่มแรกนี้เลยนะครับ เอาเช็คออกนะครับ
Space. Not checked.
นี่แล้วก็กดจะแท็บหรือ Shift Tab ไปที่โอเค แล้วก็กด Enter ก็ได้ หรือจะกด Enter ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ
Desktop list.
โอเคนะ เมื่อกี้ก็เอาเช็คถูกออกโดยการกด Space Bar นะให้เขาเป็น not check นะฮะ แล้วก็ค่อยกดโอเคออกมานะครับ ก็เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าการอ่านของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ
NVDA.
ผมขอไปที่รีโมท
Prefer tools.
เหมือนเดิมนะ
View E. Connect. Sense option. Check.
โอเคนะ ฟังเลยนะครับ
Checkbox checked. Auto connect to control server on startup.
นี่นะครับผมนี่นะครับเขาก็จะพูดนะครับ check box นะครับผมก่อนนะครับผมแล้วก็ข้างหลังเขาจะไม่พูดแล้วนะครับผมอันนี้คือพูดก่อนนะฮะพูดก่อนเลยข้างหลังก็ไม่ต้องพูดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดู radio button นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
Radio button check use remote control server.
นี่นะครับผมบอกเลย radio button เช็คนะครับแล้วก็พูดชื่อของปุ่มนะแบบนี้เลยนะครับจากครั้งแรกนะครับที่เขาพูด2ครั้งพูดก่อนกับพูดหลังนะครับตอนนี้เขาพูดก่อนอย่างเดียวนะครับผมอ่ะก็แบบนี้เลยนะครับ
Desktop list.
โอเคผมก็จะย้อนมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะใครชอบแบบไหนนะผมว่าผมชอบแบบนี้นะ <laughs> พูดก่อนนะครับไม่พูดหลังนะครับมันถ้าพูด2รอบแล้วเดี๋ยวจะงงนะครับผมอีกแบบหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะปิดนะครับไม่ให้พูดแบบนี้แล้วนะครับต้องการที่จะปิดการทำงานนะครับให้เขากลับไปพูดแบบเดิมนะครับที่ NVDA ได้ทำมานะครับผมก็วิธีก็คือถอนส่วนเสริมออกนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จะพูดทำไมนะโอเคก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับถอนส่วนเสริมออกเขาก็จะกลับไปพูดเหมือนเดิมแล้วนะครับอ่ะแต่ว่าถ้าจะมาแนะนำกันอย่างนั้นก็ <laughs> นะครับโอ้ยก็ลาก่อนเลยดีกว่านะครับ คงไม่อย่างนั้นนะครับคงไม่อย่างนั้นโอเค เราก็จะไปทำการปิดนะครับปิดการอ่านของเขานะครับผมอ่ะโดยไปที่ในส่วนของ setting NVDA เหมือนเดิมนะครับ
NVDA menu. Preferences sub settings. S NVDA.
โอเค
Editing profile study. Say control type before label.
อ่ะมาที่นะครับหัวข้อนะครับผมของ Say Control Type Before Label อีกเช่นเคยนะครับผมอ่ะเราก็จะกดแท็บไปเลยนะครับ
Checkbox not checked checkboxes and radio buttons. Combo box role state label collapsed Alt plus C.
นี่นะครับผมเราจะกดแท็บมา 2 ครั้งนะครับ เขาจะมาที่ Combo Box นะครับผมก็คือ Combo Box ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนปุ่มนะครับ ส่วนตัวเลือกการอ่านปุ่มนะครับ Radio Button และ Check Box นะครับผมว่าเราต้องการจะให้อ่านหรือจะปิดการอ่านนะครับผมโดยปกติเขาก็จะเลือกนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
Checkboxes and radio buttons. Role state label.
นี่นะครับ Role State Label นะครับผมอ่ะก็จะอยู่อันที่2นะครับเขาจะมี 3 ตัวเลือกนะครับผมหากว่าเราต้องการที่จะปิดนะครับ ปิดการอ่านปุ่มข้างหน้านะครับผมเราก็จะเลือกอันบนนะครับ ลูกศรบนเลย
Default.
default นะครับผมอ่ะนี่นะครับอันแรกเดี๋ยวผมพาสำรวจนิดนึงนะครับ อันแรกเป็น default นะครับคือปิดการอ่านนะครับ อันที่ 2 role state label นะครับ
Role state label.
อันที่ 3
State label.
state label นะครับผมอ่ะเขาจะมี 3 ตัวเลือก แต่โดยค่าปกติเขาจะอยู่อันที่ 2 นะครับ role state label นะครับผม ในที่นี้ผมต้องการจะปิดการอ่านนะครับผมเลือกอันแรกเลยนะครับ default ครับ
Role state label. Default.
นี่นะครับผมกดลูกศรบนมานะครับผมเดี๋ยวในส่วนที่2นะครับ ก็ตั้งให้เหมือนกันเลยนะครับผมส่วนแรกจะเป็นในส่วนของ check box แล้วก็ radio button ที่เป็นปุ่มนะครับผมที่เป็นปุ่มเราก็ตั้งส่วนแรกนะแต่ส่วนที่2นะครับก็จะเป็น check box แล้วก็ radio button นะครับที่เป็นในรูปแบบของ item นะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่าต่างกันอย่างไรนะแต่นี้เป็นในส่วนของหน้า interface โปรแกรมนะครับ เราก็ตั้งให้เหมือนกันทั้ง 2 ที่นะครับผมถ้าเราจะปิดก็เลือกเป็น default ทั้ง 2 จุดเลยนะครับ โอเค ผมกดแท็บไปเลยนะ
Check and radio menu items combo box role state label collapsed Alt plus M.
นี่นะครับผมเขาก็จะบอกว่า menu and item นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ checkbox แล้วก็ radio button ที่เป็น item นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น default นะครับ ลูกศรบน
Default.
เหมือนที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ตั้งทั้ง 2 จุดให้เหมือนกัน หากจะเปิดนะครับ ก็แนะนำว่าให้เลือกทั้ง 2 จุดให้เหมือนกันนะ หรือว่าแต่ละท่านอยากจะให้ทั้งเป็นปุ่มนะครับ และ item อ่านแบบใดก็เลือกแยกกันได้นะครับ แต่โดยปกติก็จะเลือกเป็นคู่นะครับ ผมเลือกทั้ง 2 จุดให้ตรงกันนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็กด Enter ไปได้เลยนะครับ
Desktop list. Normal.
1
Of.
12
โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองอ่านดูนะครับ
NVDA main preferences sub tools sub view log E remote connect sense
นี่นะครับ
Option Options dialog auto use remote auto connect to control server on startup checkbox checked.
นี่นะครับอ่านแล้วนะครับผม checkbox check นะครับอ่านข้างหลังนะ ข้างหน้าไม่อ่านแล้วนะครับ ไปดู radio button สิ
Use remote control server radio button checked.
นี่นะครับ use remote control server radio button check นะครับผมอ่ะก็อ่านปกติแล้ว
Desktop.
นะครับผมอันนี้ก็เป็นการปิดการทำงานของส่วนเสริมนะ ถ้าอยากจะเปิดก็ที่ผมได้แนะนำวิธีไปนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความสามารถเพิ่มเติมนะครับที่ส่วนเสริมนะครับของ NVDA ตัวนี้นะครับเขาได้เพิ่มเข้ามานะทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้คล่องขึ้นนะครับ นักพัฒนาเขาบอกว่าตอนนี้มีแค่ 2 ปุ่มนี้นะ Checkbox กับ Radio Button มีแค่นี้นะครับ ส่วนในอนาคตเขาจะเพิ่มมาทีหลังนะหรืออันนี้ผมก็เพิ่งได้ลองใช้งานได้ไม่นานนะครับ เห็นเขาบอกว่าสามารถที่จะไปปรับแต่งในส่วนของไฟล์ได้นะครับ ว่าเราต้องการให้อ่านปุ่มอะไรเพิ่มอะไรอย่างนี้นะ อันนี้เขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวผมไปลองดูก่อนนะ ถ้าได้ไม่ได้ยังไงนะเผื่อใครต้องการจะเพิ่มปุ่มอื่นนะจะปุ่ม button อะไรอย่างนี้นะครับedit box อะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเพิ่มปุ่มให้หลากหลายขึ้นนะครับผมเพราะว่าในคอมพิวเตอร์เราก็มีกราฟิกนะครับในส่วนของปุ่มอยู่หลากหลายประเภทเหมือนกันนะเราก็ไม่อยากจะให้อ่านแค่ 2 ปุ่มเนี้ย <laughs> เราอยากจะได้ยินปุ่มก่อนนะได้ไหมนะครับ button โอเค button อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ button yes button อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็อยากจะได้ยินแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวก็รอนักพัฒนาหรือเดี๋ยวผมบ็อกไซทีไปศึกษามาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะนำมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับผม หากว่ามีข้อติชมประการใดนะครับ หรือข้อสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้นะครับ ก็ไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ